เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำเอแคลร์ไส้ครีมคัสตาร์ดหรือว่าไส้ครีมวานิลารสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะสูตรนี้สามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะน้ำเปล่านมข้นจืดแป้งเค้กเกลือป่นไข่ไก่เนยสดรสเค็มน้ำตาลทรายผงฟูสำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะแป้งเค้กที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตรามงกุฎม่วงค่ะสำหรับอุปกรณ์ก็จะมีหัวบีบแล้วก็ถุงบีบนะคะถาดแล้วก็แผ่นรองไว้สำหรับอบเอแคลร์ด้วยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมตีไข่ไว้รอเลยค่ะแล้วก็มาเตรียมร่อนแป้งกันต่อค่ะผงฟูแล้วก็แป้งเค้กเอาลงไปร่อนพร้อมกันเลยนะคะการร่อนแป้งก็จะทำให้เนื้อขนมเนียนขึ้นค่ะแล้วก็คลุกแป้งกับผงฟูให้เข้ากันค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำตาลทรายตามด้วยเกลือป่นค่ะนมข้นจืดตามด้วยน้ำเปล่าค่ะแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าคนให้น้ำตาลละลายค่ะแล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะคนอีกนิดหน่อยนะคะพอน้ำเริ่มอุ่นขึ้นก็เติมเนยสดรสเค็มลงไปค่ะคนไปเรื่อยๆจนกว่าเนยจะละลายหมดนะคะค่ะจากนั้นก็รอให้น้ำครีมเดือดค่ะค่ะพอน้ำครีมเดือดแบบนี้แล้วนะคะก็เติมแป้งที่เราร่อนไว้ลงไปค่ะรีบคนเลยนะคะให้แป้งและน้ำครีมเขาเข้ากันได้ดีค่ะคนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะสุกนะคะสังเกตว่าแป้งสุกหรือยังแป้งก็จะไม่ติดกระทะแบบนี้ค่ะพอแป้งสุกได้ที่ก็ปิดไฟเลยนะคะแล้วนำแป้งเทลงในชามผสมค่ะ คลี่กระจายระบายความร้อนนิดนึงนะคะ รอจนกว่าแป้งจะเย็นสนิทเราถึงจะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะพอแป้งเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเติมไข่ไก่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เครื่องตีมือถือมาช่วยค่ะ เพราะว่าเนื้อแป้งเขามีความเหนียวตะกร้อมือไม่สามารถนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วเติมไข่ไก่ลงไปทีละครึ่งนะคะ เติมไปตีไปแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เนื้อไข่เข้ากับแป้งได้ดีนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณสัก 3-4 นาทีค่ะ ค่ะพอไข่และแป้งเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เขาก็จะมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อแป้งเอแคลร์ประมาณนี้นะคะ ไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นเกินไปค่ะ แป้งขนาดนี้ก็จะง่ายต่อการบีบนะคะ จากนั้นก็ตักแป้งลงในถุงบีบเลยค่ะ ก่อนที่จะเติมแป้งลงถุงบีบก็อย่าลืมใส่หัวบีบก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บีบแป้งลงไปในถาดเลยค่ะ ถ้าต้องการให้เอแคลร์มีตัวใหญ่หน่อยเราก็บีบ2รอบนะคะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าต้องการตัวเล็กหน่อยก็บีบรอบเดียวก็พอนะคะ บีบแล้วก็กดลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนการบีบก็ไม่ยากเลยนะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมเข้าเตาอบเลยนะคะ ใช้ไฟ 170 องศาไฟล่างบนค่ะ เปิดพัดลมด้วยนะคะ จะใช้เวลาอบก็ประมาณ 12-13 นาที อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยค่ะ จะวอร์มเตาก่อนสัก 2 นาทีนะคะ จากนั้นก็นำขนมขึ้นอบเลยค่ะ อบทั้งหมดก็ 13 นาทีนะคะ หน้าตาสวยแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็คอยสังเกตเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆ ระวังจะไหม้ซะก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาด้านนอกก็สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะมาทำไซส์เล็กลงค่ะ อันนี้ก็ขนาดชิ้นพอดีคำนะคะ ใช้เวลาอบก็เท่าๆกันค่ะ มาดูด้านล่างกันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถูกใจคนทำแล้วค่ะ ถ้าหากท่านไหนไม่ต้องการให้เกรียมขนาดนี้นะคะ ไฟล่างก็หรี่ลงให้เป็น 160 องศาก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมครีมกันต่อค่ะ ถุงบีบแล้วก็หัวบีบก็จะเป็นทรงแหลมๆแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการเจาะเข้าไปในตัวขนมค่ะ ตักเนื้อครีมใส่ถุงบีบ สำหรับสูตรวิธีทำของไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ หรือว่าครีมวานิลาจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายค่ะ สามารถไปคลิกดูได้ตรงนั้นเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับลักษณะของแป้งนอกเอแคลร์นะคะ ข้างในเขาก็จะกลวงแบบนี้ก็แสดงว่าแป้งที่เราผสมใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็เจาะลงไปด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบไส้เข้าไปค่ะ ให้เขาตึงก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ บีบสังเกตว่าเนื้อแป้งเขาตึงก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ไซส์เล็กก็ทำเหมือนกันนะคะ บีบก็สังเกตว่าเขาตึงก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ มาดูไส้ด้านในที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ ไส้แน่นๆเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ แล้วก็น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆน่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมเอแคลร์ไส้ครีมคัสตาร์ดหรือว่าเรียกกันว่าชูครีมนะคะทำง่ายๆสามารถสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ by ช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ